เอาอาปากแล้วอาปากแล้วอาปากแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยงูจะงับแล้วโอ้ดูตัวนี้ดิ โอ้ นี่ก็งูเห่าเหมือนกัน ผิวสวยมาก้เลยนะโอ้โหขาวเนียนนะดูสิ
โอ สวยมากเลยนะคะ
ฮะ
ตอนนี้นะคะ คุณแม่กับน้องซูกัสนะคะ ก็เจองูที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยคุณพ่อดูสิ
นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่พาน้องซูกัสนะคะ มาที่สยามเซอร์เพนทาเรียมค่ะ มาดูพิพิธภัณฑ์งูแล้วก็มาดูคาเฟ่งูด้วยนะคะข้างในนะคะไม่มีงูจับจริงๆด้วยนะคะคุณพ่อ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนค่ะข้างในจะมีอะไรบ้างไปกันเลย
เย้
เดี๋ยวคุณแม่กับน้องซูกัสนะคะ จะเข้าไปพิพิธภัณฑ์งูนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่าข้างในมีงูอะไรให้น้องซูกัสคุณแม่ดูบ้างตามมาดีกว่าค่ะ
ไปเลยไปเลย ตอนนี้เรา
นี่ค่ะเราเข้ามาข้างในแล้วคุณพ่อข้างในก็จะเป็นแบบนี้คุณพ่อ อันนี้เขามีเหมือนปิด
มันเป็นถ้ำของงู
เหมือนเราอยู่ไข่งูนะคุณพ่อ
เดี๋ยวไปอีกสักครู่เดี๋ยวจะมี VTR ให้รับชมบนหน้าจอสีขาวตรงนี้ครับ จะบอกถึงจุดเริ่มต้นว่าทำไมพวกเราถึงจะต้องกลายเป็นรูปงูกัน
วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมเส้นทางศึกษาทางธรรมชาติ ซึ่งระหว่างทางทุกท่านจะได้พบเห็นกับสัตว์ป่าหลากหลายชนิด และความสวยงามของธรรมชาติ
ตอนนี้นะคะ ไข่งูก็เปิดแล้วคุณพ่อ เราเป็นลูกงูนะคะที่เราจะเลื้อยเข้าไปข้างในแล้วคุณพ่อไปสักกันนะ
ไปเร็วเร็วประตูแตกแล้วเราเข้าไปดูกันโอ้โหตัวอะไรน่ะทุกท่าน ว้า
ว้า
ยเราเจอกับหนูยักษ์ครับโอ้โห
วดูนี้สิ
ดูสิน้องกัส
อันนี้เป็นลูกงูนะคะ เราเลื้อยมาฉกกับคุณพ่อ
นี่คือกระต่ายยักษ์นะและนี่ก็คือหนูยักษ์โอ้ เขาจำลองว่าเราเป็นตัวเล็กนะ
เป็นงูคุณพ่อคุณจะเลื้อย อันนี้จะเป็นไก่อุ้ย
ใช่เฮ้ยดูสิ มีลูกหนูด้วยเนี่ยเพิ่งเกิด4ตัว
ลูกหนูแฮมสเตอร์ป่ะคุณพ่อแฮมส้เตอร์เลยอ่ะ
โอ ให้เอากัสขี่ไหมขี่ไหมขี่ไหมลูกมีอบยักษ์ด้วยเนี่ยกบยักษ์เห็นไหม
คุณมากัดชอบมาค่ะมีผีเสื้อแล้วนะคุณพ่อดูสิ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูมีลูกออสด้วยนะ
นี่กินคุณแม่ได้เลยนะคุณพ่อ
ใช่นี่
คุณพ่อ
เฮ้ยดูมันเลื้อยดิ
โอ้ยดูห่างสิ
คุณแม่ดูงูเลื้อยตะแคงข้าง
งูทะเลทรายจะเลื้อยตะแคงข้างนะคุณพ่อจะไม่เลื้อยงูตรงๆนะคะ
โอเคเรามาทางนี้นะโอ้ตรงนี้เป็นอะไรนะ
ทำไมคุณแม่ไม่เห็นเลยอะ
มองไม่เห็นนะเฮ้ยมาแล้ว
นั่นไง
หาแล้วครับพอตกใจหมดเลยนะดูดิ
มันเหมือนของจริงมากนะคะมันเป็นภาพสามมิตินะคะคุณพ่อ
ใช่เขายิงจากกล้องลงมาเนี่ยพ่อตกใจหมดเลยมันเลื้อยมาจาก
แต่อันนี้ไม่เหมือนเลื้อยจริงๆนะคุณพ่อถ้าคุณแม่อยู่ข้างนอกคุณแม่ตกใจนะคะ
ใช่เขาทำดีเขาทำเป็นสามมิติไง
ยีราฟไหนลูก
นี่ดูดิดูดิมีเลื้อยลงพื้นด้วยเนี่ยเห็นไหม
โอ้คุณกัดดูสิ
เขาทำเป็นสามมิตินะโอ้โห ถ้าเราไม่สังเกตนี่เราก็จะไม่เห็นนะนี่เราเป็นงู
งูเข้าไปอ่ะเห็นไหมอะคะ
ดูต้นไม้ใหญ่มากเลยดูดินี่ต้นถั่ววะเนี่ยปีนขึ้นไปข้างบน
เหมือนแจ็คอะไรไอ้นี่คุณพ่อแจ็คอะไรนะแจ็คกับต้นถั่วป่ะคุณพ่อ
ขึ้น ใช่ปีนขึ้นไปต้นถั่วนะ ง่ำง่ำอุ้ย โหนี่ขาอะไรเนี่ยน้องครับดูดิ โอ้โหใหญ่มากอะ หางวัวหรือเปล่าเนี่ย
ขาอะไรเนี่ย หางวัวนะคะคุณพ่อ
นี่เขาจำลองเหมือนเราตัวเล็กเลยอะดูดิหาง
คุณพ่อดูน้องสุกัสมอง
น้องกัสดูหางวัว น้องกัส ดูสิ โหนี่ขาวัวใหญ่มากดูดิ
คุณพ่อดูอันนี้สิ แม่บีบ
<laughs> ใช่หยิบลงมาแล้วกัสหยิบ
นี่น่ะลูก
ดินี่วัวยักษ์นะเนี่ยเขาจำลองเราเหมือนเราตัวเล็กเลยอ่ะดูสิ
นี่คุณพ่อถ้าเราเรื่องจริงเราคงจะเหยียบเราคุณพ่อดูสิดูคุณแม่สิขนาดตัวใหญ่นะคะ
ใช่เดี๋ยวดูนั้นนะนี่ก็มีภาพ
น้องสุกัสทางนี้
แสดงงูนะเป็นสามมิตินะโอ้โห ดูดิเขาทำดีมากเลยนะ ดูนี่น้องสกัด นี่น้องสกัดชอบมากเลยอ๋อมีตัวพังพรด้วยนะ เฮ้ยพังพรกระโดดใส่งูนะนี่ ศัตรูของงูก็คือพังพรนะครับนี่อันนี้ก็เป็นขาของกวางนะ
นะคะ คุณพ่อดูสิหูกระดิกด้วยอ่ะของแท้อ่ะ
กวางใช่น่ารักมากเลยน้องสกัดขี่ไหมลูกขี่ไหม
ไหนคะลูก
ต้นไม้
เพราะต้นไม้มันใหญ่นะคะ
เขาจำลองเราเหมือนตัวเล็กมาก
ใช่ค่ะคือคุณพ่อที่นี่อะค่ะคนไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่แล้วก็ พี่ๆมาได้แล้วแบบดีมากนะคุณพ่อเนาะ
ใช่เฮ้ยดูสิดูหางงูน้องกัสดู หางงูกระดิ่ง
อันคือหางกระดิ่งอะค่ะคุณพ่อ่อุ้ยแต่มันเหมือนมากนะคุณพ่อ
ใช มีแต่หางโผล่มาดูดิ
เฮ้ยมันจะพ่นใส่เราหรือเปล่าวะเนาะ
ไม่นี่หางพ่นไม่ได้ดูดินิ่มมากเลยนะนี่กระดิ่ง หางนิ่มมากเลยดูกำลังโยกไปโยกมา
น้องสกัดไปจับสิน้องสกัด
<laughs> กลัว น้องกัสกลัวนะบอกไม่
แสดงว่าของจริงต้องนิ่มแน่นะคุณพ่อ
นี่กระรอกยักษ์น้องสกัดกระรอกยักษ์โอ้
เท่าคุณแม่เลยนะคะคุณพ่อดูสิ
ใช่ตัวใหญ่อ้วนเหมือนกันเลยเห็นไหม
ดูสิเท่ากันเลยนะคะ
โอ้โห
จับได้อันนี้โอเคค่ะอันนี้โอเค
ไหนน้องกัสจับ ใช่แต่อันนี้น้องสกัดกลัวนะฮะ
ไม่ใช่คุณพ่อน้องสกัดไม่เห็นหน้าไงเป็นอะไรเห็นแต่หาง
อาหารงูหางกระดิ่งลูกนี่มันกำลังสั่นอยู่เลย
คุณพ่อนี่ก็มีงู
ใช่นี่ก็จะมีภาพแบบเขาถ่ายโปรเจคเตอร์ตลอดเวลานะ
อันนี้คืองูอะไรคุณพ่อ
อ่านดูสิตรงนี้
เกล็ดแบบสั่นนะคุณพ่อ
นี่คือเกล็ดงูครับ
เวลางูลอกอะคุณพ่อเขาจะเก็บออกมานะคะแล้วก็ไม่ใช่พันให้คุณทุกคนดูนะคะเวลาลอกเป็นแบบนี้ไม่ชอบไม่งู
เขาเรียกเป็นคาบงูเป็นคาบงู
อันนี้คาบงูแบบตุ่มนะคะคุณพ่อ
อ๋อมันนี่สวยจังเลย
แต่อันนั้นจะแบบเนี้ยคุณพ่อ
ใช่นี่เป็นสวย
แบบสันเกล็ดแบบสันอันนี้เกล็ดแบบตุ่มตอนนี้นะคะงูใหญ่มากเลยคุณพ่องูจะกินเราสองคนไม่ได้
สวย ใช่ นี่ดูตัวยาวมากเห็นไหมเนี่ย ยาวมากเลยนี่โอ้ยปากกำลังจะอ้างับแล้วปากจะงับแล้วน้องสุกัส
นี่
เฮ้ย
เราวิ่งเข้าไปว่าพ่อ งูกำลังจะกินเรา
เอาอ้าปากแล้วอ้าปากแล้วอ้าปากแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยงูจะงับแล้ว โอ้ยตอนนี้เราก็เข้ามาในท้องงูแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้เราเข้าที่ตัวงูแล้ว
ใหญ่มากค่ะ
ใช่ที่ตรงนี้เขาจะสอนเรื่องว่าเอ้ยจะบอกเรื่องภายในของงูนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่มันจะมีฟันงูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาหารของงูก็คือ
มีอะไรบ้าง
มีหมูด้วยมีหมู
มีหมูมีหนูนะคะคุณพ่อให้กินนะคะ
ใช่ นี่ไงดูดิดูดิอ่างว่าปากแล้ว
สุกัสดูสิ
โอ้โหมันจะอ้าปากกว้างมากเห็นไหม กินหมูทั้งตัวเลยน้องสกัด
เนี่ยค่ะคุณพ่อเป็นขากรรไกรนะคะ
อืม ใช่กว้างมาก
ขากรรไกรเขาแข็งแรงมากในการอย่างเงี้ยคุณพ่อเห็นไหม
ใช่ง่ำเห็นไหมมันขยายได้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อ
โอเค นี่นะคะ เราก็เจอรูปปั้นงูแล้วคุณพ่อ จะมีช่องนะคะ4ช่องแต่ว่าในช่องอ่ะมันสามารถเอามือเข้าไปข้างในได้แล้วก็เหมือนเราโดนงูเหลือมรัดจริงๆเลยนะคะ
ใช่
แต่ตอนนี้คงงดก่อนนะคุณพ่อโควิด
ใช่ เราก็ไม่เปิดนะเดี๋ยวจะกดเล่นเลยจะให้น้องสกัดเอามือใส่เข้าไปข้างในซะหน่อยนะนี่รู
ใช่เดี๋ยว สงสัยตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามาในโซนของงูเป็นๆและงูจริงๆนะคะพี่ๆดูสิ
ใช่ นี่กรงแรกก็จะเป็นงูตู้แรกก็จะเป็นงูเขียวนะครับ
เป็นงูไม่มีพิษอยู่ในวงของ
นี่ไงเจอแล้วเฮ้ย ดูสิ
อุ้ย
ปากมันแหลมมากเลย
สุกัสดูสิดูงูสิ
ดูสิน้องกัส
งูสีอะไรคะ
งูสีเขียว
งูสีเขีย
ดูสิปากแหลมมากอ่ะมีเหมือนปากเข็มเลยนะนี่
ว ต่อไป เป็นงูหางไหม้ทองเหลืองนะคะ
ตัวนี้เจอบ่อยแถวบ้านเราก็มี
ใช่
ชอบอยู่ตามต้นไม้นะ
อยู่ตรงไหนอะคุณพ่อ
นี่ไง
ว่ามันคือกลมกลืนกับธรรมชาติมากเลยนะคะ
นี่เขียวอ่อนๆนะ
น้องสุกัสดูสิ อันนี้เป็นงูเขียวงูลายสอนะคะ
อ๋อ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ตัวนี้ก็เคยเจอบ่อยตอนเด็กๆนู่นไงมองมาอยู่นั่นไงแอปแบลใช่
ไหนอะเฮ้ย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะพี
ซีมองน้องสกัดใหญ่เล่ยโอ้โหตาแบ๊วมาก
เหมือนตุ๊กแกเลยอะน่ารักอะ
ใช่ตาแบ๊วมากเลยนะเขารู้ว่าเราจะมาดูไงโอ้ดูในโซนข้างในก็ กว้างนะมีให้ดูเยอะมากเลยหลายงู
งูแส้หางไหม คุณแม่มองไม่เห็นเลยอะคุณพ่อคือธรรมชาติมากเลยอะ
ใช่ บางทีเขาอาจจะพรางตัวอยู่
สงสัยเขาแอบอยู่
เขาพรางตัวอยู่
เอาแต่เอ๋อันนี้งูป้องทองของคุณพ่อ
ป้องทองนี่ไงโอ้โหตัวใหญ่มาก
ไหนอะอุ้ย
ใหญ่จริงครับใหญ่
การดูสิ
ใหญ่มากเลยนะครับนี่อันนี้
แต่งูอยู่ตรงไหนคะสุกัสชี้คุณแม่ดูหน่อยงูอยู่ตรงไหนนี่
โอ้ป้องทองนะ
งูสุกัสยังรู้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ คุณพ่อ
น่ากลัวเหมือนกันนะงูเนี้ยนะ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีพิษนะตัวนี้
น้องสุกัสทำอย่างนี้คุณพ่อ
ทำไงอ๋อ
ทำไงลูก
งูตื่นเดี๋ยวงูตื่น
เดี๋ยวงูตื่นเดี๋ยวงูตื่นงูนอนอยู่นะคะ
โอ้ตรงนี้เป็นอะไรนะ โน่นงูเขียวหรือเปล่านะทำไมตัวใหญ่
เจ แปนพ่องู Japanese ค่ะ
โอ้คือ
Black snake
งูญี่ปุ่นเหรอ
ใช่เนี่ยเขาบอกว่างูเจแปน
งูนี่โอ้โหดูลายดิเหมือนยาเขียวเลยนะฮะ
ไม่ใช่เหมือนลายไม้ไผ่ต่างหากคุณพ่อ
ใช่ ลายเขียวเขียวอ่อนๆนะ
สมชื่อนะคะ สมชื่อเจแปน คุณพ่อทำเสียงงูทำเสียงงูใหม่ ทำเสียงงูคุณพ่อทำเสียงงูคู
<laughs> นี่ก็เป็นงูนอกเหมือนกันนะเนี่ยใช่เปล่า
อันนี้งูทางมะพร้าวค่ะ
อ๋อนี่งูไทยครับนี่
ตั้งไง
นอนอยู่นู่นนะโอ้แอบอยู่ในต้อป่าไผ่นะ
มันกำลังจะ
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่มากเลยนะคะคุณพี่
ใช่
แอบอยู่ต้นไม้
แอบอยู่ต้นไม้นะ โอ้ดูข้างในแบบโซนกว้างมากเดินได้เพลินนะเนี่ย
อันนี้งูเวสเทิร์ดนะคะเผือก
โอ้แอบอยู่ตรงนู้นนะต้นนู่น นอนอยู่
คล้ายๆงูเหลือมเหมือนกันนะคุณพ่อนี่ค่ะเป็นงูตับปะนะคะพี่ๆลายจะเป็นลายสามเหลี่ยมนะคุณพ่อเนาะ
งูพิษงูพิษ ใช่อันนี้อันตรายนะถ้าโดนกัดเนี่ยเนื้อจะเน่าเป็นสีดำเลย
ถ้าพี่ๆเห็นพี่ๆต้องวิ่งหนีนะคะ
ใช่
ไม่งั้นเรียกคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อย่าไปเข้าใกล้เลยนะตัวนี้กัดแล้วพิษของเขาทำให้เป็นแบบเน่าอ่ะให้เน่าได้
เนื้อเน่า
ใช่
คุณพ่อดูสิสองข้างทางนี่คือใหญ่มากนะคะ ไม่เดินชนกันเลยอ่ะ
ใช่เดินสบายมากแอร์เย็น
เดินสบาย
แอร์เย็นสบายนี่อุ้ยงูเห่าเผือก โอ้งูเห่าเผือกนี่สุนัข
นู่นคุณพ่อนู่น คุณแม่เคยเห็นในสารคดีนะคะคุณพ่อ
เนี่ยขาวมากดูผิวเขาดิผิวเขาเนียนขาวเลยใช่
ขาวเหมือนหยกด้วยนะคุณพ่อ
งูเห่าเผือกนะ
อะไรนะคะลูก งูหินไม่ใช่ลูกงูเผือกงูหิน
งู หินนะลูก
อันนี้เป็นงูเห่าทองนะคะ พี่ๆดูสิ
โอ้
สีอุ้ยสีเหมือนทองจริงคุณพ่อ
สวยสวยสวยออกแนวเหลืองๆนะ
คุณพ่อดูหัวสิ
โอ้โหมันเลื่อมมากเลยอ่ะ
คือคุณแม่นึกว่าเป็นพญางูนะคะทูทอง
ดูตัวนี้ดีกว่า
งูชุบทองนั่นเองนะคะพี่
โอ้ดูตัวนี้ดิ โอ้ นี่ก็งูเห่าเหมือนกัน งูเห่าเหมือนกันงูเห่าพ่นพิษสยามลายเขาจะออกแบบ
คุณพ่อมันเขาอยาก
สีขาวดำใช่
เดี๋ยวจะมาทักทายเรานะคุณพ่อดูสิ
งูรัดเป่าไว้เป่าใจ
กระเป๋านี้
ดื้อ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 
โอ้พ่นคุณพ่อพ่นใหญ่เลย
ดื้อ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 
คุณพ่อพ่นพิษแข่งกัน
งูกำลังเต้นนะครับดื้อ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 
แล้วดูการเต้น เต้นเหมือนงูเห่าเลยแล้วงูเห่าเต้นละ
โอ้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 มันแค่เห่าลูกมันไม่กัดมันแค่เห่า
มันจะกัดเห่าสิ นี่โอ้โห
โอ้ย โอ้ยคูคูคู
โอ้ เออ
ทำไงทำไงทำไง
เอามาสู้กับซูกัสสิคะแล้วก็เห่าคือนะคะพี่ๆตอนนี้นะคะ คุณแม่กับน้องซูกัสนะคะ ก็เจองูที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยคุณพ่อดูสิ
นั่นก็คืออนาคอนดาโอ้ยอนาคอนดาเขียวนะครับนี่ ใหญ่มากนี่หัวของมันนะฮะมันกำลังนอนแช่น้ำอยู่สบายใจเฉิบเลยโอ้
หัวเหมือนหัวจระเข้เลยนะคะ คือใหญ่มากคือกินกับคุณแม่แบบว่ากับน้องสุกัสนี่คืออิ่มเลยนะคุณพ่อ
ใช่อิ่มเลยนะถ้ากินน้องสกัดนะเอ้ยดูสิใหญ่ไหมลูกตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมคะ
เอ้ยไม่ใหญ่
อุ้ย หันหลังเลยนะคะคุณพ่อ
ไหนคูงูทำไง
ไหนขู่งูไงงูทำไม
โอ้โห กลัวไหมโอ้โห ไม่เคยกลัวนะนี่ ก็นอนแช่น้ำอยู่นะนาก็น่าชอบอยู่ในน้ำนะนี่ครับ
อันนี้งูเหลือมบ้านเราเองค่ะคุณพ่อ
ใช่งูเหลือมบ้านเราดูดิงูเหลือมนี่จะได้ยาว
ใช่แต่ว่างูน่าจะใหญ่อะพ่อ
ตัวใหญ่ได้ใหญ่ตัวนี้จะได้ยาวนะเนี่ยดูไซส์ของเขายาวมาก
เห็น
ไม่ครับ
แม่สุกัสบอกเห็นไหมงูจมน้ำ
งูจมน้ำ
บอกคุณแม่ว่างูจมน้ำไม่ใช่ลูก
งูจมน้ำก็ต้องผายปอดนะลูกผาย
อันนี้มันงูอยู่ในน้ำค่ะ
นะ ผายปอดให้งูดีไหม
อันนี้ถ้าคุณแม่เจองูเหลือมทองนะคะพี่ๆ
ใช่อุ้ยดูสีสิ เหมือนไอติมโคนเลย
สวัสดีเราชื่อสุกัสเธอชื่ออะไรอ่ะนี่อ่ะดึงดึงด้วยนะ
เหมือนไอติมวานิลาเลยนะ
ไม่กลัวนะคุณพ่อดึงดึงเฉยเลยนะโอ้กำลังชูคอเลยคุณพ่อ
โอ
เขากำลังโชว์สรีระให้เราดูนะคุณพ่อโอ้โหสวยมากเลยนะคะ
้ ผิวสวยมากเลยนะโอ้โหขาวเนียนนะดูสิ ให้ไปเลี้ยงที่บ้านเอาไหม
เนี่ยเหรอคุณพ่อคุณแม่ขนลุกแล้ว
โดนกินนะ
นี่นะคะเราเดินมาคุณพ่อเราก็เจองูคุณพ่อใต้ดินน่ะ
โอ้ดูสิ
คุณแม่ก็ไม่กล้าเดินนะคะ
เขาทำเป็นกระจกให้เราเดินนะเนี่ยเราเดินได้
เดินได้ใช่ไหมคะ
น้องคัดเดินแล้วกล้าเดินป่ะโอ้พ่อเลยนะเนี่ย
เอาคุณพ่อเดินเลย งูอยู่ตรงนั้นนะคะ
โอ้ดูสิ งูอยู่ข้างล่างนะ
นะคะ อันนี้งูอะไรคะ
อันนี้เป็น งูน้ำ
ข้างล่างเป็นงูงวงช้าง
อ๋องูงวงช้าง
งูช้าง
ตอนนี้กำลังโผล่หน้าขึ้นมาหาใจพอดี
โอ
อ๋อ้
ดูที่น้องสกัดเขาโผล่หน้าขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวน้องสกัดยืนได้คุณแม่เหยียบได้
ให้คุณแม่เหยียบ
ไม่แตกไม่แตกนี่เดินมาดิ
นี่นะคะน้ำหนักคุณแม่รองรับได้ก็คือมาตรฐานนะคะพี่
ใช่เราพาเราเดินนะ น้องสกัดไม่กล้าเดินนะกลัวตก เดินมาลูกเดินมาเร็ว
นี่เหมือนเงา
ไม่เอา กลัวนะฮะ
ที่สะพานกระจกไม่เห็นกลัวเลยคุณพ่อคุณแม่กลัวนี่คือสะพานงูให้นิดนึง
ใช่ นี่ นี่เขาเดินละเนี่ยเขาจะเดินละนี่ดูคุณแม่คุณพ่อเดินเนี่ย มาเร็วมาเร็ว
นี่ไง มาแล้ว
เห็นไหม ไม่มีอะไรเห็นเปล่าไม่ต้องกลัวเห็นเปล่า
คือกระจกได้มาตรฐานแล้วคุณพ่อไม่ต้องกลัวน้ำหนักคุณแม่ก็100
ใช่
กว่าโลแล้วนะคะ เดินสบายเลยค่ะคุณพ่อ
เราไปจุดอื่นต่อนะ
ในตอนต่อไปซูกัสไปดูห้องวิจัยรักษางู โชว์งู แล้วก็คาเฟ่ที่จับงูตัวเป็นๆได้ด้วย